สวัสดีค่ะ วันนี้ป้า Urai จะพา ทุกคนมา ทำหอยทอดหอยนางรม หอยนางรมเป็นหอยทอด แต่ป้าจะทำเป็นเขาเรียกอะไรอะ อะไรนะอีกอย่างหนึ่งอะ อืม ทำไม่เป็นก็ทำแบบนี้ มาทานกันค่ะ ทีแรกว่าจะจะเอาชุบไข่ทอดเฉยๆใช่ไหมทอดกับไข่ ตอนนี้เขาห้ามกินของดิบ พอดีไปค้นในตู้เจอ เจอแป้งมาทำก็เลยมาทำเป็นหอยทอด อะไรนะออส่วนเนาะว่าจะทำเป็นแบบออส่วน มันก็น่าจะคล้ายๆกันเนี่ย แต่ออส่วนมันทำด้วยแป้งมันใช่ไหม อันนี้มันทำด้วย แป้งสำเร็จรูป ค่ะมาทานกันค่ะ ป้าไม่มีที่วางให้มันสูงๆ ก็เลยถือเอาเลย อร่อยค่ะอร่อยมาทานกันค่ะ นี่ค่ะหอยนางรม ตัวใหญ่ๆปีนี้ซื้อเอา เพราะว่า ไปจับไม่ได้น้ำมัน น้ำมันไม่ลงแล้วก็ช่วงที่น้ำลงก็ ช่วงที่น้ำลงมันก็อะไรลมมันแรงวันนั้นนะทั้งลมทั้งฝนหนาว ก็เลยไม่ไปกัน ก็เลยซื้อเข้ามาเนี่ยมีอยู่ กล่องหนึ่งมันมีประมาณเก้าตัวมันเป็นหอยนางรมสดนะคะ กล่องหนึ่งมันจะมีประมาณเก้าตัว ก็ ตกตัวละ ตกตัวละประมาณสิบโคน ตัวนึงก็ประมาณห้าสิบ เห็นบอกว่าไม่ให้ ของทะเลให้กินสุกๆ แต่ปีนี้มันมันเหมือนไม่ค่อยอยากกินใน ที่เป็นดิบๆอะเนาะ ก็เลยเอามาทอดดีกว่า ก็อร่อยไปอีกแบบนึง อืม นี่ค่ะ หิวด้วย ค่ะ แก้มกับต้นหอมไม่มีผักชี ก็เลยกัดกับต้นหอมไป มาทานกันค่ะทุกคน หิว ค่ะ ฝาก ช่อง Urai แบ่งสรรปันสุขด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามกริ๊ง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 ให้บ้านป้า Urai ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวไปทานต่อค่ะ อืม อืม หอยค่ะหอยค่ะ อืมหอยอืม อ้าวหอยหล่น <laughs> ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อืม